ต่อนี้ต่อโปรเจคเตอร์ด้วยใช่ไหม
โปรเจคเตอร์
สวัสดีครับวันนี้เราจะทำการ test สายนะครับ
test
ลองความยาวด้วย
นะ
test สาย
ลองความยาว
อะไรนะ HDMI ความยาวอยู่ที่เท่าไหร่นบ10 เมตรครับผมสายเส้นนี้
ลอง test สาย10 เมตรนะ
นี่ครับ สเปคสูงมาก นะครับ
10 เมตร
5 เมตร
ห้าห้า
5 เมตร
เปิดไม่ได้
หรือว่าสัญญาณจะ drop หรือเปล่า เราจะมาทำเป็น จอโปรเจคเตอร์ อุปกรณ์ ATEN
อืม
ชื่อสายเวลา
อุปกรณ์ ATEN 10 พอร์ตเลยนะเนี่ยนี่รุ่นนี้
10 อืม
เนี่ยขอดูข้างหน้าก่อน10 พอร์ต HDMI splitter นะครับนี่รุ่นนี้
อืม 4K รองรับ 4K
ชัดโอเครองรับ 4K นะครับ
ด้านหลัง
นี่ด้านหลังนะ
10 พอร์ต HDMI ตัว Input 1อันนี้ Output
มี Type C ไว้อัปเกรดข้อมูลไอ้เฟิร์มแวร์ด้วยมั้ง
ไม่ใช่อันนี้ไทธรรมดา
Type A
อืม
โอเคครับอินดักเตอร์5 โวลต์นะ
เออ5 โวลต์ครับ
โอเคครับ
เข้า1ออก10
ออก10
เนี่ย โอ้เริ่มเป็นหัวล็อกเลยนะ
มีสเปคสาย เวอร์ชัน2 10 เมตรนะ
เสร็จนี่นะตอนนี้
แล้วก็มี
นี่
in ไหนเอาเครื่องไหนเป็น
เวอร์ชัน 2
input ต้องเป็นโน้ตบุ๊กเป็น input
ไง
99% ทองแดง copper นะ ยี่ห้อเคน
อันนี้ in
เราต้องเอาของใหม่
อันนี้ in นะ
ระหว่างทำงานไม่ให้อัปเดตอยู่ครับผม
โหลดอยู่โหลดอยู่
ทำการต่อ Input มาที่โน้ตบุ๊ก
In
มาตัว splitter นี้
อันนี้ out เนี่ยนะ เอา นี่ เอาเบอร์1 เปิดจอ
จอหนึ่ง
ยังไม่มา
บูนเสร็จเลย
เอาไม่ถึง
ก็นี้อินเนี่ยนะเดี๋ยวต่อจากนี่ วิ่งมานี่อีกทีหนึ่ง อันเนี้ยเดี๋ยวมันต่อปิด มันต้องขึ้นเหมือนกันนะ นี่กันเนี่ย
เออใช่
บูนเสร็จยังอ่ะ ไม่เห็นขึ้นเลย
ขึ้นเลย
มันทำไงต่อนมันต้องกดที่เป็นโน้ตบุ๊กหรือเปล่ากดสกรีนมาใช่ป่ะหรือไม่ต้อง
กดอีกที
ยัง อ๋อเออ ยังไม่มาเลยจอ
อันนี้ต่อจอนี่หนึ่งต่อโปรเจคเตอร์นู้น เอาสองนะ in หนึ่งเอาสองเนี่ย
ไฟขึ้นไหม
ไฟขึ้นครับ ไฟ power ขึ้น
เดี๋ยวลองเอา input ต่อเข้าตรงๆครับมันจะคมหรือเปล่า คมกว่ากันปะ
เอาลงข้างล่างดีกว่าพี่
ไปลงล่างก็ได้
ผมไม่ค่อย
ดูคมกันปะ
ไม่พอกันนะพี่
พอกันเหรอ
พอกัน
ว่าจะพอกันจะเป็นจอวะ
จอมันได้แค่นี้หรือเปล่า
พอกันใช่ไหม
พอกันครับผม
เออก็พอกันนะงั้นนะ จริงเหรอวะ
จอมันก็ได้แค่นี้แหละ ปกติ resolution ก็ปกติเนี่ย
โอ้ผ่านสายมามันกลายเป็น drop ไปหมดเลยเว้ย
อืม
ไม่ต่างกันมากเลย นี่ มอนิเตอร์
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันกำลังกระพริบอยู่ทีต่อมาหนึ่งจอ
มาได้นี่มาแล้ว
สองจอ โอเค เหมือนกันเป๊ะเลยคมไหม
ขยับเมาส์เหมือนกันไหม
เนี่ยดิ เป็นเลย อันนี้เป็นจอจะคมกว่าเนี่ย คมไหมเนี่ย
21 นิ้วอะ
21เงาคมปะ
ลองมือไปลูบดูดิ
<laughs> ดูมันจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่เนาะ ไอ้นั่นจอนั่นไม่คมกว่า
เออ เดี๋ยวก่อน
ประมาณนี้อยู่แล้ว
กล้องตั้งให้ผมนี้
นี่เหรอ
ก็ drop รู้สึกว่า drop นิดนึงแหละ
ทดสอบเหรอ
อืม เบอร์เนาะ
มันเบลอๆอยู่นะ มันเบลอๆอยู่ถ้า คุณอะคมปิดเลย คม
มันอยู่ที่ตัวจอเนี่ยโลก
ก็เป็นไปได้กันแหละ
ไม่แน่มันอยู่ที่การ์ดจอ
เบลอๆหน่อย
อืม อันนี้ นู่นอยู่ที่นู่น
ไม่วางข้างล่างอ่ะหมด
เอาไว้ดูทดสอบ นี่ขนาดสายมาเป็น 4K
ถ้าเครื่องรุ่นนั้นมันจะคมกว่าไหมมันไม่เกี่ยวน่าจะ